สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาอาบน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ ผมอยู่ที่วัดป่าพลาญเพชรนะครับ พอดี ฝนตกด้วยนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ลมแรงมากนะครับ ค่อนข้างที่จะหนาวนะครับวันนี้
สาธุนะโมข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการคุณพระศรีรัตนตรัยเจ้าพระสงฆ์
หนาว
อาราธนาคุณพระพุทธเจ้าจงอยู่กับเจ้า พระธรรมเจ้าจงอยู่ข้างหน้าพระสงฆ์เจ้าจงอยู่ข้างหลังพระธรรมจงอยู่ข้างซ้ายพระสงฆ์จงอยู่ข้างขวาพระสงฆ์จงอยู่ข้างใต้ อัตราโยตุโยหาเทวดาจะมานั่งหลังพระเป็นบริวารพระพอสังโฆสุขีพุทโธสุขีธัมโมสุขีสังโฆสุขีสัพพะโสขีภวันตุเต สาธุคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเทพเจ้าเหล่าเทวดาพระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าวัดเจ้าวาจงมาช่วยฝูงข้าพเจ้าพุทธังช่วยธัมมังช่วยสังฆังช่วยพุทธังล้อมธัมมังล้อม สังฆังล้อมพุทธังกันธัมมังกันสังฆังกันอิติปรามินะโมพุทธายะพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด ข้าเจ้าจะบาดิติปิโสภควาพุทธังมาปิดธัมมังมาปิดสังฆังมาปิดพระเจ้าเพ่งฤทธิ์ปิดด้วยพระอรหังสังตรังโตติยตวายังนะโม พุทโธพุทธังธัมมังธัมโมนะโมธัมมัง สังฆังสังโฆนะโมสังฆังมหาจังงังสมหาพระพุทโธนะโมพุทธังพุทโธจังงังธัมมังพุทโธกุศลธรรมา อากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาทุกขังอนิจจังอนัตตา อนัตตานิจังทุกขังอรหังสุขโตสุขโตโสภควาศัตรูทั้งหลายที่ละนัตตาผงปีศาจทั้งหลายที่ละนัตตาผงสัตว์ทั้งหลาย ที่ละนัตตาพินาฐานอเวรมณีสิกขาปทังสัมมาทิยามิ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 ปิดตาลายหาไม่เห็นเลยยังโจโรติ อาทยังราชาโนอโหสีอีติปิโสวโจรัสยังจิตตปันตังยังงังภควาติปิโสอิเสสีอิเสสี พุทธนามีมินาพุทธังโสอิอิโสตัง พุทธปิติตโจพระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนังมังสังพระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้ออัฐิ พระสงฆ์เจ้าจงมาเป็นกระดูกที่เพชรคงคงสวาหาหาสวาอิสวาหาหาสวาโส สุสวาอิพุทธปิติอีสิทธิพระอาจารย์ท่านจึงมาบรรดาลตัวยาและลากยา ทั้งกระดูกปลาและเขียวเสือทั้งถุงเนื้อเลวัวควายสัพพะอาจารย์นานาความสลายเหลวมันกุไรยิ่งกว่าไฟ กูจะบันดาลเอาขี้ผึ้งออกจากตัวคนกูจะบันดาลให้ต่อลองหนคนเป็นบ้านางใจป่าจะตมตามให้กระวนกระวาย โอมกระฉันมหากระฉันกูจะถอนสอนพระนารายณ์มีฤทธิ์ กูจะปิดพระคงคาไหลนองกูจะป้องโดยพระพุทธจักรกูจะหักโดยพระคีรีนี้กูจะเสกโดยพระคีรีในบาปกรรมทั้งหลายที่สูกระทำมากูจะแก้ทั้งตัวนะและตัวโม กูจะแก้ทั้งตัวอีและตัวอีกูจะแก้ทั้งตัวเอาและตัวแอกูจะแก้ทั้งตัวอำและตัวอามึงเอาตัวแช่และตัวแช่ มึงเอาเขามาเขียนชื่อมึงจะทำให้เขามรณังมึงกระทำด้วยเนื้อมึงกระทำด้วยหนัง ฝังด้วยกระดูกผีพายตายทั้งกรมผสมด้วยขี้ผึ้งปั้นเป็นรูปหญิงรูปชายบ้างนางปั้นบ้างนางหงายใส่กระบอกเป่าด้วยข้าวกินได้เลยสู่เยอะพระคาถา ข้าพระสังฆพระธรรมการให้ยิ่งใหญ่ผลกูจะ ถอนด้วยพระเวทหนึ่งกถานกูจะถอนด้วยพระมนต์หนึ่งกถานโอมจโม เมยะสมหังเมยัง พระทุกขังพระอนิจจังพระอนัตตาไม่เที่ยงแท้ขอเชิญพระมหาตำแยมาเกิดแก่เสียโดยเร็วให้หาย คลายสารพัดเคราะห์สารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเสนียดจันไดดวงและเทวาปาเทวิตันเทวะสัพพะสัมมาปฏิทิเย สัพพะองค์บารมีแม่สันติสัพพะสุขังภวันตุเมโอมพระบารมีผลที่เป็นเจ้า เธอจึงตั้งกูให้เป็นนายแก่ฝูงผีทั้งหลายสารพัดผีในหน้าพื้นท้องฟ้าหน้าชั้นดิน สูย่อมกินคนเป็นอาหารฉันได้ฟังสอนกูมากล่าวฉันได้ฟังสาบกูมาพ่น ด้วยยาสารพัดพิษพระเจ้าประสิทธิให้แก่กูคือโลกาวิตวนเป็นใหญ่กูจะใส่ตัวพระอาคม กูจะผสมด้วยมนต์นั้นวิเศษพระเจ้าจะต้องประเทศให้แก่กูขึ้นกูพ้นภูเขา ภูเขาก็แตกขึ้นกูพ้นแผ่นดินแผ่นดินก็แยกแตกทำลายขึ้นกูพ้นฟ้าฟ้าก็กระจายกระจายขึ้นกูพ้นพระสมุทรสุดสาครทั้งหกกูจะยกพระปิฎกกันไกล มาเป็นพระขันใจยาสีกันกูพ้นไปแต่ละทีตัดทั้งผงผีผีเหงือกผีเลือดผีลมมันมีฤทธิ์ ผีหินผีเรือนผีเกี้ยนผีกากผีกระดังอากผีกระดังแม่ผีกินเร่ผีแก่ผีเกมผีทุเรียนอันพกในท่ออันเกิดในคอในอกตกแข้งในขา อันมาในตีนและในมือถือในเนื้อและหัวใจเกิดทั้งภายในและภายนอกให้ออกโดยไปสบายใจ เอหิมะมะพุทธังสาราหิสงมาเรมาคัจฉาหิธัมมังสาราหิสงมาเรมาคัจฉาหิสังฆังสาราหิ สงมาเรมาคัจฉาหิกูจะทรงทั้งอังกูจะทรงทั้งอา กูจะทรงทั้งนามอาคาราสิทธิโตโหคาติติติตตินามัสสิตาวาอิติติติปะนังสาปราหิฉันขอดีนะ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีของบรมครูปู่ชีวโตมาราพัฒน์ได้มาปัดเป่า เพราะเป็นเวรและสิ่งชั่วร้ายในสิ่งที่สิ่งในร่างพุทธังกำจัด ธรรมังกำจัดสังฆังกำจัดพุทธังกำจัดธรรมังกำจัดสังฆังกำจัดพุทธังลาธรรมังลาสังฆังลาสังหายด้วยนะโมพุทธายะ เที่ยง หาย เพราะเขียนเวลาหาย เรียบร้อยหาย
สาธุ
เก็บลูก
ไม่ต้องไปอาบน้ำล้างออกเด้อ ไม่ต้องไปอาบน้ำล้างออกเด้อ จ้ะไปก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยๆคืนนี้ไม่ต้องอาบน้ำเลย จ้ะคืนนี้ไม่ต้องอาบคืนหนึ่ง สาธุ ครับนี่คุณผู้ชมครับอยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เก็บเก้าอี้ด้วย
ตัวเล็กนี่ไม่ได้อาบ
คนเล็กไม่อาบเลย <laughs> มันเฮียนงูดบอดเงี้ย แต่เงี้ยคลัง หนูทำไมไม่อาบกลัวหนาวบ่ กลัวหนาว ครับคุณผู้ชมครับนี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สวงนะครับวันนี้ น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมนะครับ นี่ได้พาลูกหลานนะครับ มาอาบน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับน้ำเยอะสาธุปู่ เยอะน้ำขึ้นเยอะนะครับวันนี้ แปลกเลยนะครับบ่อน้ำขึ้นเยอะมาก เยอะเป็นพิเศษเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ครับสาธุ สาธุหลวงปู่ ครับคุณผู้ชมที่นี่เนี่ยก็ ญาติธรรมมาอาบน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับมาไม่ขาดสายเลยนะครับ มาตลอดนะครับคุณผู้ชมฮะ ที่วัดป่าพลาญเพชรนะครับวัดหลวงปู่สวง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่สวงท่านเคยมาอาบ นะครับเคยลงอาบนะครับคุณผู้ชมนะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เคยแห้งนะครับไม่เคยแห้งหาย แล้วก็ รักษา ผู้คนที่ ถูกคน ใสถูก เขาเรียกว่าไม่สบายนะครับก็มาอาบน้ำได้นะคุณผู้ชมนะบ่อน้ำที่มีวันแห้งนะวันนี้น้ำขึ้นเยอะนะ ไม่มีวันแห้งนะครับก็มีปู่ศรีสุโธนะครับพญานาคด้วยนะครับที่ลงมาข้างล่างด้วย นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเอาน้ำนะก็ไปผสม น้ำอาบที่บ้านก็ได้นะครับคุณผู้ชมหรือเอาไปดื่มหรือเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปบูชาเป็นน้ำมนต์ก็ได้นะครับตักน้ำ ขอ ก่อนตักก็ขอปู่นะก็ขอปู่ด้วยการหยอดตู้บริจาค นะครับหยอดตู้บริจาคไปนะครับสามารถขอปู่ได้นะครับ นะ คือวัดป่าพลาญเพชรนะครับ
ออกมาข้างนอกเด้อมานั่งคุยกันข้างนอกนี่
สาธุสาธุ
นั่งคุยกันนี่ ไม่ได้ดูอะไรดีๆ
สาธุสาธุ
ว่าจะให้เขาเอาไป
ครับ
นี่เอาไปปักหน่อย
มาจากทางไหนเนาะ
อ๋อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
นี่มาจากบ้านภูมิเลยจ้า
บ้านภูมินิยมมาไกลแท
นี่ยายเต็งนะยายเต็งนะ
้ โอ้โห เต็งไม่ต้องโตดใช่ไหม โอ้โหสาธุเต็งอย่างเดียวนะแต่ว่าเมื่อวานนี้คนถูกโต๊ดเยอะ <laughs> ไม่มีโต๊ดเต็งอย่างเดียวเลยจ้ะ มาอาบน้ำบ่วันนี้ มาทำอะไรบ้างฮะ
เดินทำบุญหลายวัดอยู่ครับ
โอ้ไปหลายที่แล้วจ้ะ แต่มาที่นี่มา อาบน้ำไหมหรือว่า ไหว้พระอย่างเดียว
มาไหว้พระอย่างเดียวครับ
อ๋อสาธุ ไหว้ปู่ศรีสุโธแม่ย่า สาธุ สาธุสาธุครับคุณผู้ชมนะครับญาติธรรมก็มาเยอะนะฮะ ถูกเลขไหมงวดที่ผ่านมา
ไม่โดนเลย
อ๋อ <laughs> เจริญนะ จำง่ายด้วยเนาะ แต่ชื่อนี่จำยากเด้อ ชื่อเต็งกับชื่อโต๊ดเนี่ยจำง่ายมากเลย <laughs> จ้ะ หนาวไหม
ยังหนาวอยู่
ยังหนาวอยู่บ่ บองหายหนาวยังเดี๋ยวจะไปวัดทำพึ่งต่อ
อะไรหนาว
ไปเที่ยวถ้ำสักหน่อยก็ได้ วัดถ้ำผึ้งอ่ะ เดี๋ยวไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงไปวัดไพรอ่ะ ถุงน้ำมนต์ไปด้วย ไปไหว้หลวงปู่ก่อนกราบหลวงปู่ก่อนกลับ
ของเจอกันไหม
สาธุสาธุสาธุด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีนะปู่นะ สาธุสาธุสาธุ เฮงๆรวยๆนะครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากนะครับเฮงๆรวยๆสาธุสาธุสวัสดีครับผม